ของออนไลน์ทำไมสั่งมาเยอะขนาดนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องออนไลน์กันนะคะ
กล่องออนไลน์ของเรานะคะ ก็คือสินค้าออนไลน์ที่เราสั่งมา จากเว็บไซต์ต่างๆ กล่องที่หนึ่งค่ะเรามาแกะกัน มัน
นะคะ
ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เทเลยได้ไหม ทุกคน
เยอะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ
Oh my god
ค่ะ เราแกะเลยค่ะ
อันนี้แค่บางส่วนหรือเปล่า
มีทั้งหมด3ลังใหญ่ๆค่ะ
My god
แกะเลยระวังแค่ข้างใน แกะเลยเพราะว่าถ้าเรามัวแต่แบบไอ้นี่มันปึ๊บมันใช้เวลานาน
มันเยอะ
ใช่
โอ้ขอโทษนะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเพราะว่าออเดอร์ไปก็ลืมนะคะ
คือ สั่ง อะไรกันนักหนา My god
ชิ้นแรกมาแล้วค่ะ
อะไรคะ
น่าจะเป็นไอ้นั่นป่ะไอ้น้ำแก้วใส่น้ำร้อนอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ
เออแก้วใส่น้ำร้อนนั่นแหละ
แก้วเก็บน้ำอุ่นเลย
Oh yes this one
แก้วรักษาความร้อนเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ
นี่ค่ะ อันนี้คือตัวนี้
ยังเกะไม่ได้
แกะของที่สองแล้วนะ ใครแกะได้เยอะกว่าคนนั้นชนะนะคะ
ไม่
กวิแกะช้าค่ะ ระวังโดนมือนะคะ
ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังเดินไปเดินมาสามตัวอยู่นะคะ
เออ
จัดฉากให้อยู่
อันนี้คืออะไรจ๊ะ
อันนี้
อันนี้คืออะไร เอามาโชว์ใกล้ๆกล้องหน่อย
คือฟิล์มโทรศัพท์เหรอจ๊ะ
เอามาโชว์ใกล้ๆกล้องหน่อย
ก็คือฟิล์มค่ะ ฟิล์ม
เอาต้องแกะออกด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องเหรอ
ต้องออกเลยเราต้องห่ออีก
โอเค
อันนี้ชิ้นที่สองนะคะต่อเลยลูก
ฟิล์มโทรศัพท์
ต่อไป
อันนี้เป็นแป้ง
แป้งอะไรอ่ะ
พับอะไรพวกนี้
อ๋อ เครื่องสำอางรองพื้น
ใช่ เป็นพวก ของแต่งหน้า ไม่รู้เรียก อันนี้เป็นแป้งพับ คือเราต้องเอาออกเลยใช่ไหม
อือฮึก็ต้องเอาออกเลย
กล่องที่สามพี่เปรี้ยวกล่องที่เท่าไหร่ โอเค อันนี้คือกล่องที่สามแม่ได้สามแล้วนะ
What is it?
I don't know
It is a กาว
กาวก็โชว์กาวเลย อะไรก็คืออันนั้นแหละลูก
เอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยน้องพี่เปรี้ยว กาวเหรอ คือเทปกาวหรืออะไร
กาว บอลลูนกาว
โอเค โอเค มาค่ะ
จ้ะ
กล่องที่สี่ ไม่รู้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้ว ตอนนี้ห้ากล่องแล้ว
อันในนี้นะคะ ส่วนกล่องนี้ก็จะมี
โชว์ใกล้ๆหน่อย
ที่เขียนตาคืออะไรอ่ะ
ที่เขียนตา
ไอเลเนอร์
อ๋อ อายไลเนอร์
ใช่ มีสามสีแล้วก็ ไอ้นี้ที่หยิบไว้ติดน่ะเขาเรียกอะไร
อ๋อ ตัวหนีบขนตา
โอเค
ปลอมนะคะ
งับ
อันนี้คือกล่องที่สี่ ไปแล้ว
อันนี้ไม่ได้เลยจ้ะ
ไม่เอาตัดข้างหลังเลยลูก น่าเสีย อ่ะพี่เปรี้ยวพูดเลยแล้วแม่แกะให้แล้วมันโดนมือ
อันนี้คืออะไรเราไม่รู้เลย
ลำโพงบลูทูธ
ไหนโชว์ที่กล้องหน่อย
โอ้ไม่ใช่ที่วางโทรศัพท์
อะไร
Is a ที่วางโทรศัพท์นะคะ
อ๋อที่ติดในรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
วางไปเลย
อย่างอื่นต่อ
ที่จริงถ้ามีคนช่วยตัดกล่องให้เราเราจะง่ายนะคะ เดี๋ยวเราให้พนักงานช่วยตัดกล่องก่อน
กลัวอันตราย
ไม่ตัดไว้หมดแล้ว
อ๋อ
เงียบ โอ้
จระเข้ค่ะนี้เอาไม่ใช่
อ๋อ
อะไร
It is a ของเล่น
not yet
ใช่ มันคือจระเข้มันคือของเล่น
เออว่ะ
เหรอ
<laughs>
เอาออกก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็ใส่ให้ใหม่ อันนี้เป็นทอยนะคะ นี่เป็นหัวคอกโคไดจ้า ตัวนี้
โอเคไว้ในอ่างเหรอ
เล่นหนีบนิ้วจ้ะ
โอ้โห
รีวิวนิดนึงเล่นไง
เล่นยังไง
มันต้องทำไง อ๋อ I know ใช่ไหมโอเค ที่เล่นไว้วางอย่างเงี้ยแล้วมันจะงับจัด
เหรอ
yes
โอเคโอเค
yes เอาไว้วางอย่างเงี้ยแล้วมันจะงับ มันแกะได้หลายกล่องแล้วนะ
ว้าว ไอ้จุ๊บเอ๊ะ It is a ไฟรถ
ไฟอ่ะ ไฟอยู่ข้างบนบนอ่ะ อันนี้ค่ะ
โอเค
ชิ้นนี้คือไฟสปอตไลท์อะไรสักอย่าง
อ่ะใช่
มี อันนี้มี4กล่องนะคะ
อันนี้แบนๆนะจ๊ะ
นี่4กล่องเนาะ ใช่ไหมจ๊ะ
สี่กล่องค่ะ ฉีกเลยนะ ฉีกไปแล้ว
ฉีกระวังค่ะ
โอ้ It is a หน้ากากอนามัย Free Fire
โอเค ตัวนี้เป็นมาสนะคะ ของเป็นรูป Free Fire นะคะ นี่ค่ะ น่าจะเห็น ชิ้นนี้ก็ อันนี้คือขนตาปลอมค่ะ ไม่รู้ภาษาอังกฤษเรียกอะไร ตัวนี้ ต่อมา
โอ้ อันนี้ อะไรจ๊ะชุดไทยเหรอ ชุดไทยเด็กเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นชุดไทยอ่ะไม่รู้เหมือนกันเนี่ยค่ะเป็นชิ้นนี้ตัวนี้
ชุดไทยไม่ใช่ชุดไทยใช่ไหม
ชุดเรานี่แหละ
ยู อ๋อมันคือปากกาลบได้หรือ ใช่ไหม
น่าจะใช่
มันคือปากกาลบได้จ้ะ อยู่ในกล่องจ้ะซึ่งเราจะไม่แกะออกมา
ส่วนตัวนี้เป็นลิปนะคะ
คุณเจอแต่เครื่องสำอาง
ใช่ เจอแต่เมจิกอันนี้เป็นลิปค่ะเป็นลิปมี5สีนะคะ
เจอแต่
ตัวนี้
ตัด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  โอเค มันคืออะไรเหรอจ๊ะ
แป๊บหนึ่ง
กระเป๋าตังค์เหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ป่ะเนี่ยเขาไม่ใช่ โอ๊ย
มันคืออะไรน่ะ
ลิป
อ่ะ คุณ present เลย
And this one
This is a
น่าจะที่แต่งหน้า
ที่ทาตาอย่างนี้เหรอ
อันนี้ที่ palette เหรอเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่
มันเป็น
Eyeshadow palette
eyeshadow palette ค่ะตัวนี้ชิ้นนี้
ใหญ่จัง เคอรี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัดไม่ได้
กล่องนี้นะคะ
อันนี้อะไรจ๊ะ เราไม่รู้เลยเลยอะ ที่ใส่เคสเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไอเทมสำหรับโทรศัพท์มั้งคะตัวนี้ ไม่รู้ อันนี้เป็นนาฬิกาโทรได้ค่ะ
ต่อไป
ตัวนี้เอาโชว์หน่อยนาฬิกาโทรได้ แกะน่าจะเปิดข้างในได้
โอ้น่ารัก
น่าจะเปิดข้างในได้ ใช่
มันเหมือนไอโม่เหรอแต่มันไม่ใช่
นี่ค่ะ
อ๋อมันคือไอโม่
ไอโม่คืออะไร
ไม่ใช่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 มันคือตราของนาฬิกาจำไม่ได้ แมว
ไม่เป็นไร
อุ้ยน่ารัก
พนักงานของเรา
มีเคสโทรศัพท์เหรอจ๊ะ
มันเป็นนาฬิกา
นี่ iPhone 11 Pro
อันนี้เคสโทรศัพท์นะคะ หนูต้องโชว์กล้องดิ
เรามี iPhone 11 ด้วยเหรอ
มีสิกำลังสั่งมา โอ้ยยังไม่หมด
โอ้ยเยอะเลยจ้ะ
เหนือก็เริ่มมาแล้ว
โอ้อีกแล้วคืออะไรจ๊ะ
อันนี้คือ โอเคนี่เป็นชุด เสื้อน้องหมา รู้แล้ว
แมว เรามีแต่แมวนะ
Not for me not for us
อันนั้นด้วยใช่ไหม
นี่จ้า
We wish you a Merry Christmas
อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไร
สายรุ้ง
สายรุ้งเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ
วันคริสต์มาส
นี่
ถึงวันคริสต์มาสแล้ว แกต่อไปจ้ะ โอ้ my god อ๋อ อันนี้เป็นพวก อ๋อ มันคือ
อันนี้มันน่าจะเป็นกล่องใส่แว่นตา
อันนี้ของตกแต่งต่างๆ โอ้ยแมวเอ้ย
น่าจะ
งอกของตกแต่งต่างๆนะทุกคน ไม่มีอะไรมากอ่ะวางไว้ อันนี้อะไรไม่รู้รู้แต่ว่ามันเบาเบา เก็บกล่องกันบ้างเอ้า
อันนี้โชว์ไม่ได้นะคะ
เอา
เหงื่อเริ่มมาแล้วค่ะ
ร้อนจ้ะ
นี่อายไลเนอร์ อายไล เนอร์มี
It is a เคสโทรศัพท์นะทุกคน
โอเค
ของรุ่นอะไรก็ไม่รู้ แต่รู้ว่ามันใส นะจ๊ะ
อันนี้น่าจะเป็นอายไลเนอร์ น่าจะใช่แหละ
อันนี้น่าจะฟิล์มนะจ๊ะ
ฟิล์มเคส
นะจ๊ะ
ฟิล์มเคสในรุ่นต่างๆ ในเซตแรกนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนได้ดูไป
เยอะมากเลยค่ะ
น้องเอาถุงเก็บถุง ต่อไปนะคะ
กดอีเมล
ต่อไปเป็น เดี๋ยวก่อนอันนี้เอาไว้ใส่คืน ต่อไปเป็นลังนี้ลังที่สอง
โอ้สไตร์ ตา
อันนี้คืออะไรนะ
มันคือของตกแต่งต่างๆมาก แต่รู้ว่าเราจะไม่หยิบมันออกมาเพราะมันเต็มแล้วจ้ะ
โอเค โอเค แสดงว่ามันมีคนตัดให้เราแล้วเนาะ อันนี้เราก็จะโชว์ได้เลย อันนี้จะเป็นพรม
พรมเรอ
วางเลย ยัดเข้าไป
มันคือ พรมทั้งหมดเลยนะพรมสีแดงด้วยพรมแดง
อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ไม่รู้
ไหนจ๊ะ
อันนี้เป็นกระดอกกระเจี๊ยบ
ตะกระจับ
ค่ะ
ผัก ของเยอะมากเลยจ้ะ เป็นครีมเหรอจ๊ะ น่าจะเป็นพวกครีมนะหรือไม่ก็
ไม่รู้
น้ำยา ทำความสะอาด
อันนี้
เบาะแล้ว น่าจะเบาะนะ หรือเปล่าหรือว่าอะไร
เบาะรองนั่งมั้ง
กินรถยนต์เหรอ วางจ้ะ
เอาจ้ะ
วู้ เนี่ยเบามากเลยดูชี เบาเบา
เราก็ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ
อะไรคะ
มันคือเขาเรียกอะไรจ๊ะ
อ๋อ อันนี้คือ
แล้วการใส่ผักผลไม้
ไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกอะไรกระด้งเหรอ
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
อ๋อทำจากไม้ไผ่ค่ะ
ที่ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ขอโทษค่ะอันนี้ค่ะ
แพ้ฝุ่น โอ้
ยังไม่หมดแกะเลย
อ้อเจ็บขานั่งทับขาตัวเองดิ
อันนี้เป็นสี ปรุงรสสีอาหารต่างๆนะคะ
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารต่างๆนะคะ
โอ้วันนี้ผ้าเหรอจ๊ะ
ไม่ต้องแกะนะ เคสอีกแล้วค่ะ
โอ้อันนี้ ผงน้ำต่างๆ
โอเค
แล้วก็มีผงเผือกอัญชันและก็ชา
เอาไว้ในเคสนี้นะ
ใบเตยจ้ะใบเตย
อันนี้คือกระเป๋าหมาค่ะ ทีนี้คือกระเป๋าหมา
ใส่น้องหมา โอ้บันถึงอันเหลืองๆอีกแล้วนะ งงหมดแล้วว่าไหนเก็บอันไหนไม่เก็บ คือ iPhone 11
โอเค
เอา กล่องสุดท้าย คือผักสมุนไพรน่าจะเป็นใบเตย
พวกใบเตยพวกดอกอัญชัน
อ๋อ
แห้ง
เอาชงเป็นน้ำอย่างนี้เหรอ
ใช่
ใบเตยแห้งจ้ะ
ทำน้ำทำอะไร
ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอแพลนกล้องก่อน ที่คุณสั่งมาทั้งหมดนี้คืออะไรกัน
มันก็คือของที่ออเดอร์ที่จะไปใช้ที่เมืองนอกนะคะ
คุณจะไปเมืองนอก
เปล่าค่ะ ของจะไปเราไม่ได้ไป
อ้าว ส่งไปให้ใครล่ะคะ
ไปให้เพื่อนค่ะ เพื่อนจะเปิดร้านอาหารอยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ
ว้าว อย่างนี้คุณก็สามารถไปเที่ยวได้ดิ
ถ้ามีตังค์ก็แน่นอน <laughs> ตอนนี้เหงื่อแตกมากคือว่าจะบอกว่าแพนได้ไหมคะ
โอเค
คือทุกอย่างเนี่ยคือของตกแต่งร้านอาหารไทยกำลังจะเปิดร้านอาหารไทยที่นู่น
โอ
แต่ขอ้งพวกนี้ที่นู่นมันราคาสูง
อือฮึ
และมันก็อาจจะหาไม่ได้
อือฮึ
ก็เลยต้องสั่งไปจากบ้านเราก็ยอมเสียค่าส่งแพงๆเดี๋ยววันที่เราไปส่งไปฝรั่งเศสนะคะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงถึงวิธีการขั้นตอนหรืออะไรยังไงว่าส่งไปที่ฝรั่งเศสยังไงพวกแบบนี้ก็ต้องซื้อไปจากบ้านเราเลยค่ะพูดง่ายก็ import ค่ะช่วงแรกอาจจะ import หลังๆมันอาจจะไม่อิมแล้วค่ะ <laughs> มันอาจจะจำเป็นว่าเฮ้ยแพงไปอะไรอย่างนี้ค่าส่ง มันประมวลมูลค่าไม่ได้นะคะเพราะเห็นเล็กๆน้อยๆนี้รู้ว่าเยอะค่ะรวมค่าส่งค่าอะไรที่มันสั่งมานี่ร่วมเดือนค่ะที่เรารอรับของ
อืม
พวกนี้ก็จะเป็นโซนของขวัญคริสต์มาสตามธรรมเนียมเขา
อือฮึ
ตรงเนี้ยของที่ทำอาหารชัวร์ๆเลยแหละ
อืม
จริงๆมันมีมากกว่านี้นะคะแต่เราโชว์ได้แค่นี้ มันเยอะแล้วค่ะ
และแมวเริ่มจะเข้ามาแล้วจ้า
โอเค
อ่ะโอเคน้องเปรี้ยวปิดคลิปเลย
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ